ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กองทุนยักษ์การเงินแฉเขมรพังทุกด้าน เศรษฐกิจหวบยาวปีหน้า ท่องเที่ยวเละ ส่งแรงงานกลับพาประเทศล่ม ปิดด่านวิกฤตซ้ำ จากผลกระทบจากการปิดด่านของไทย ส่งผลให้เศรษฐกิจกัมพูชาล่มสลาย มีหลายสินค้าไม่สามารถที่จะส่งเข้ามาได้ แม้ว่าจะหวังพึ่งชาติอื่น แต่ก็กลับดูเหมือนว่ายิ่งวิกฤตหนัก ล่าสุดค่ะก็มีการกู้องค์กรระดับโลก แต่ท้ายที่สุดกลับปรากฏข้อมูลที่สวนทางกับความเป็นจริง ทางนี้สถานการณ์ความย่ำแย่ของกัมพูชาถูกเปิดเผยออกมา จากที่อ้างถึงแนวโน้มดีขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 โดยระบุถึงธนาคารพัฒนาเอเชีย หรือว่า ADB เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนว่า ได้อนุมัติสินเชื่อตามนโยบาย 50 ล้านดอลลาร์ หรือราว 1,600 ล้านบาท เพื่อส่งเสริมภาคการเงินของกัมพูชา โดยมีเป้าหมายสนับสนุนธนาคารและสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร โครงสร้างพื้นฐาน การเงินดิจิทัล และศักยภาพด้านการเงินที่ยั่งยืน สำนักข่าว Khmer Times ได้มีการรายงานรูปแบบการกู้ยืมดังกล่าวเป็นขั้นแรกของโครงการ พัฒนาบริการทางการเงินอย่างครอบคลุมและยั่งยืน ออกแบบมาเพื่อเสริมศักยภาพเสถียรภาพ และผลงานโดยรวมของภาคการเงิน รวมถึงวางรากฐานสำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมและยืดหยุ่นกว่าเดิม การเดินทางของกัมพูชาในการมุ่งหน้าสู่การเติบโตอย่างครอบคลุมและยั่งยืน คือรากเหง้าของวิสัยทัศน์ที่จะก้าวมาเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางระดับสูงภายในปี 2023 และประเทศที่มีรายได้สูงภายในปี 2050 ขยายขอบเขตการเข้าถึงบริการทางการเงิน และการปลดล็อกศักยภาพของภาคเอกชน ซึ่งนี่เป็นคำกล่าวของแอนโทนี กลิว รักษาการผู้อำนวยการ ADB ประจำกัมพูชา ล่าสุดวันนี้ค่ะ 28 พฤศจิกายน 2568 กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ประกาศปรับลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของกัมพูชาสำหรับปี 2025 จากระดับ 6.2% เหลือ 4.8% และเหลือ 4% สำหรับปี 2026 อ้างอิงผลกระทบทางลบจากความตึงเครียดชายแดน นักท่องเที่ยวขาเข้าลดลง กิจกรรมที่ซบเซาในภาคการเงินสำหรับรายงานที่เพิ่งเผยแพร่เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน IMF เน้นว่าเศรษฐกิจของกัมพูชายังคงเร่งเครื่องในปี 2024 และการเติบโตแต่ระดับ 6% ได้แรงหนุนจากการฟื้นตัวของการส่งออกภาคสิ่งทอและการเกษตร และการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวแนวโน้มดังกล่าวยังคงสานต่อจนถึงช่วงครึ่งปีแรกของปี 2025 ทำให้ช่วงนั้นมีการประมาณการว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาจะขยายตัวถึง 6.2% เมื่อเทียบเป็นรายปี เรื่องช็อกที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันทั้งประเด็นพิพาททางการค้า ความตึงเครียดตามแนวชายแดนกับไทย และการเติบโตของสินเชื่อที่ซบเซา เผยให้เห็นความอ่อนแอทางเศรษฐกิจ และสัญญาณการชะลอตัวทางเศรษฐกิจกำลังปรากฏขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2025 อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดของ IMF คาดหมายว่าเศรษฐกิจกัมพูชาจะขยายตัวในอัตราที่ลดลงเหลือ 4.8% ในปี 2025 และดำดิ่งลงมากกว่านั้นเหลือ 4% ในปี 2026 การปรับเปลี่ยนตัวเลขประมาณการดังกล่าว เป็นผลสะท้อนจากการสูญเสียเงินที่แรงงานส่งกลับประเทศ และภาวะถดถอยด้านการท่องเที่ยว ขณะที่มาตรการรีดภาษีจะส่งผลให้รายได้จากการส่งออกลดลง นอกจากนี้รายงานยังระบุว่าความตึงเครียดตามแนวชายแดนที่โหมกระพือขึ้นรอบใหม่ อาจจะทำลายความเชื่อมั่นก่อผลกระทบไม่พึงประสงค์หนักหน่วงภายในประเทศ รวมถึงเสถียรภาพของภาคการท่องเที่ยวและภาคการเงิน พร้อมบอกว่าหนี้ภาคเอกชนระดับสูงหนี้เสีย NPL ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และความอ่อนแอด้านธรรมาภิบาล อาจซ้ำเติมความเสี่ยงต่างๆ ที่มีต่อเสถียรภาพทางการเงิน
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
รวมคลิปภาพสะเทินน้ำสะเทินบกหน่วย EOD นำแล้ว สิวลันถึงเขต 8 ภายในรถปกติต้องเต็มไปด้วยอาวุธ พร้อมต่อสู้ศัตรู จากเหตุอุทกภัยค่ะทำให้หลายคนมีการตั้งคำถามกับนักการเมือง พร้อมๆกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไร้ประสิทธิภาพ ซึ่งตรงข้ามกับทหารที่ทุกเหล่าทัพระดมกำลัง ทั้งหน่วยรบยุทโธปกรณ์สำคัญตอกย้ำถึงกองทัพที่ประชาชนไว้วางใจ และเชื่อมั่นกว่านักการเมืองทั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากกับปฏิบัติการในพื้นที่ ซึ่งเพจเสียงจากทหารเรือได้มีการนำเสนอไว้อย่างต่อเนื่องตามไทม์ไลน์สำคัญดังนี้ 26 พฤศจิกายน 2568 รถสะเทินน้ำสะเทินบกของนาวิกโยธิน มุ่งสู่หาดใหญ่ เมื่อนาวิกโยธินเหยียบฝั่งพลัน เหตุคับขันจากคลี่คลายนาวิกโยธินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 2568 พลเรือตรีโยธินธนมูล ผู้บัญชาการกองพลนาวิกโยธินให้การต้อนรับพลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ให้โอวาทกำลังพลที่จะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ณ กองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบกกองพลนาวิกโยธิน ตำบลภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เตรียมการเดินทางเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ เขต 8 หาดใหญ่ที่ว่าหนักตอนนี้หน่วยซิลปฏิบัติภารกิจนี้อยู่จงรู้เราไม่ทอดทิ้ง ชุดปฏิบัติการพิเศษกองทัพเรือลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่าชุดปฏิบัติการพิเศษของกองทัพเรือรวม 15 ชุดจากหน่วยซิล หน่วยลาดตระเวน นาวิกโยธิน และหน่วย EOD ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดสงขลาอย่างต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืน กองทัพเรือเริ่มดูแลพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอจะนะ อำเภอระโนด และอำเภอสิงหนคร ก่อนจะได้รับกำลังสนับสนุนจากส่วนกลางเพิ่มอีก 13 ชุด ทำให้สามารถขยายการช่วยเหลือเข้าสู่อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งเป็นพื้นที่วิกฤต โดยจัดกำลัง 10 ชุด เข้าปฏิบัติงานในพื้นที่เป็นลำดับแรก ภารกิจเร่งด่วนประกอบด้วยการอพยพผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่เสี่ยง การลำเลียงอาหาร น้ำดื่ม และสิ่งของจำเป็นเข้าสู่พื้นที่ที่เข้าถึงยาก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเร็วที่สุด กองทัพเรือยืนยันว่าจะยังคงระดมกำลังทุกภาคส่วน เพื่อช่วยเหลือประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย คืนนี้ทั้งคืน หน่วยซิล หน่วยลาดตระเวนนาวิกโยธิน และหน่วย EOD จะช่วยน้ำท่วม หมุนเวียนกันช่วยอย่างเต็มกำลัง27 พฤศจิกายน 2568 มาถึงแล้วนะ รถสะเทินน้ำสะเทินบก ลุยทุกที่ที่เขาว่าหิน เจอนาวิกโยธินสักหน่อย ไม่ต้องนอนละคืนนี้ คนอาหารกล่องประทังชีวิต ใส่รถสะเทินน้ำสะเทินบกของนาวิกโยธิน ภารกิจเพื่อชีวิต คนหาดใหญ่สู้ไปด้วยกัน ล่าสุดวันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 เรือหลวงจักรีอากาศนาวีหน่วยซิล รีคอน EOD รถสะเทินน้ำสะเทินบก USAR ทหารเรือสงขลาเช้านี้ยังอยู่ครบไม่ไปไหน ภายในรถสะเทินน้ำสะเทินบกที่ปกติต้องเต็มไปด้วยกระสุนปืน พร้อมต่อสู้ศัตรู แต่วันนี้เต็มไปด้วยความหวังของประชาชน เราจะทำอย่างเต็มที่ขอจงเชื่อมั่นเรา
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด